ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่นมาพบกับออกบ้านอย่างไรให้ห่างไกลจากโควิด 6 วิธีดูแลตัวเองและคนใกล้ชิด มาพบกับทั้ง 6 วิธีกันเลย วิธีที่ 1 ล้างมือให้บ่อยและถูกวิธี วิธีที่ 2 ไม่ขยี้ตาหรือแคะจมูก วิธีที่ 3 หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ผู้ป่วยที่ไอ จาม วิธีที่ 4 ออกกำลังกายเป็นประจำ วิธีที่ 5 เมื่อมีอาการป่วยควรสวมหน้ากากอนามัย และวิธีที่ 6 ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น ห่วงใยทุกท่านนะคะ